รวมมิตรภาษาจีนไปเลยครับ คลิปเนี้ยแนะนำให้แชร์เก็บไว้นะ เพราะมันยาวครับ จะได้เก็บไว้ค่อยๆดู ผมไปรวมเนื้อหานะ ที่เคยพูดเอาไว้ครับ โอเค เรารวมมาคัดมาสัก 3-4 ตอนแล้วกัน 你准备好了吗เตรียมพร้อมหรือยัง好我们现在哈开始
大家好เอาละครับเพราะเราคลิปนี้คุยกันต่อเรื่องของจีนกลาง และวันนี้เกริ่นไว้แล้วว่าเราจะคุยเรื่องของคำว่า变ไอ้这个变กับเรื่องของคำว่า变ไอ้这个变เพราะเราดูคำนี้ก่อนนะครับ变ในภาษาจีนกลางเนี่ยมันแปลว่าเปลี่ยนเฮ้ยออกเสียงคล้ายๆภาษาไทยเหมือนกันนะเนี่ย变是吧ไอ้变变หมายถึงเปลี่ยนนั่นเองเอา变ตัวนี้แหละครับมาใช้และดูการแปลนะเพราะเราครับดูอันแรกผมบอกว่า你变了哎呀你变了ซึ่งเมื่อเราดูครับ你คุณ变หมายถึงเปลี่ยน了แปลว่าแล้ว คุณเปลี่ยนแล้วอะไรคุณเปลี่ยนแล้วเพราะเราครับคำพูดสั้นๆอันนี้ ไปครับ คุณเปลี่ยนไปครับ你跟以前不一样了跟以前不一样ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ你变了变ตัวนี้เนี่ยแหละครับยังสามารถเอาไปใช้บวกด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้น变ไปไม่ใช่ภาษาไทยนะไม่ใช่แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ变白是吧变白了เพราะเราเปลี่ยนบวกด้วย白ที่แปลว่าขาวเฮ้ยนี่คุณเปลี่ยนเป็นขาวความหมายคือ นี่คุณขาวขึ้นนะเนี่ยคือเมื่อก่อนอาจจะคล้ำนะครับ哎呦你变白了你皮肤变白了是吧皮肤เพราะเรา皮肤หมายถึงผิวหนังนะครับ皮肤是吧变白了ต่อมาครับหลายคนบอกคำนี้แหละที่ต้องการเคยได้ยินไหม你变态ไอ้这个变态你变态อ่ะเป็นประโยคตัวอย่างอะไรกัน你变态是吧เพราะเราดูคำนี้ครับ这个变态โรคจิตครับซึ่งเป็นแนวโรคจิตเหมือนแบบแนวแบบหื่นๆนิดนึงอ่ะใช่ป่ะ你变态บอกคุณเนี่ย变态ผมชี้เป็นอื่นนะไม่ได้หมายถึงพวกเรานะครับโอเค ทีนี้พอเราดูต่อครับผมจะพูดถึงคำว่า变แต่คราวนี้变化ไอ้变化เพราะเราดูครับคำว่า变化หมายถึงการเปลี่ยนแปลง แต่พอเราดูครับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมีนะภาษาจีนคืออะไรครับคลิปก่อนมีพูดอยู่有哎有变化有变化มีการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยแต่ถ้าสมมติไม่มีการเปลี่ยนแปลง คิดว่าไงครับ ไม่มีคืออะไรนะ没哎没变化没变化没变化คือเหมือนอาจจะแบบเหมือนเดิมเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่พอเราต่อมาครับคำพูดนี้เอ๊ะทำไมคุณถึงได้ดูสวยขึ้นเพราะเราดูครับทำไมถึงดูสวยขึ้น แต่ผมใช้คำว่า变ตัวนี้นะครับเพราะเราดูประโยคนี้ครับ你怎么变漂亮了你怎么变漂亮了เพราะเราดูครับ 怎么แปลว่าอย่างไร แต่คราวนี้หมายถึงทำไมถึงได้นะครับทำไมถึง你怎么เอ้变ตัวนี้แหละแล้วบวกด้วย漂亮หมายถึงสวยนะครับ你怎么变漂亮了เอาละครับใช่ไหมครับ大家好คลิปนี้ครับชวนพวกเราคุยเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำศัพท์เกี่ยวกับอาการหรือเรื่องอะไรที่อยากจะ บอกพวกเราครับในคลิปนี้มีอะไรบ้าง เอาไปดูกันครับ โอเคพวกเราครับแน่นอนแหละอากาศมันเริ่มเย็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับ小心感冒哎小心พวกเราครับ小心哎这个小心ระวังครับ小心บวกด้วยสิ่งที่ให้ระวัง ซึ่งอันนี้小心感冒感冒แปลว่าเป็นหวัดนั่นเอง小心感冒ระวังจะเป็นหวัดครับ小心感冒คำนี้บอกก่อนผมไม่แน่ใจนะภาษาไทยอะแปลยังไงเขาบอกว่า别着凉了哎你别着凉了ครับ别ตัวนี้นะครับแปลว่าอย่าครับอย่าหรืออย่านะอย่าที่จะไป着凉哎这个着凉คือไปโดนถูกความเย็น ซึ่งหมายถึงอะไรครับ别着凉了คืออย่าไปทำให้ร่างกายเย็นโดยฉับพลันร่างกายปรับตัวไม่ทันครับอันนี้คือคำว่า着凉ไอ้นี่别着凉了เอ้าแล้วคำต่อมาพวกเราครับอันเนี้ยตอนเนี้ยผมเนี่ยเป็นอยู่เลย嗓子不舒服พวกเราครับบางทีพูดเยอะกินน้ำน้อยอากาศเย็นว่ากันไป好嗓子不舒服哎嗓子พวกเราครับ嗓子เนี่ยครับในคอเนี่ยครับ嗓子不舒服มันไม่สบาย ในคอไม่สบายคือในคอรู้สึกเป็นไงครับ嗓子不舒服คือรู้สึกไม่ค่อยสบายในลำคอครับคำต่อมาครับจำเป็นคู่ไปเลยก็ได้นะคืออันนี้ครับผมจะบอกว่า头疼发热哎头疼头疼กับ发热คู่กันไปเลยครับ头疼ว่าเรา头ศีรษะ头疼คือหมายถึงอาการปวดหัวครับแล้ว发热哎这个发热หมายถึงมีไข้ขึ้นมาครับ发热ซึ่งคำว่ามีไข้อาจจะมีคำหนึ่งคือ发烧哎发烧จะพูดอันนี้ก็ได้ครับเพื่อไม่ให้มีอาการเหล่านี้นะนี่เลยพวกเราเอาคำนี้ไปเลย好盖好被子是吧好盖好被子盖好盖好หมายถึงปิดเอาไว้ดี被子คือผ้าห่มปิดแล้วครับปิดผ้าห่มแต่ภาษาไทยอาจจะบอกห่มผ้าห่มให้ดีๆใช่ไหมครับครับสำหรับในคลิปนี้ชวนคุยคำภาษาจีนกลางอยู่คำหนึ่งออกเสียงว่า怪ไอ้怪怪怪怪怪มีความหมายอยู่2อันพวกเราครับที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์และได้ใช้ครับไปดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง好我们开始吧开始吧เริ่มกันเถอะเริ่มต้นอันแรกเนี่ยจริงๆคำว่า怪ตัวนี้มันมาจากคำว่า奇怪奇怪แปลว่าแปลกนะครับเป็นความแปลกที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวหรือเป็นคนที่เกิดขึ้นแล้วมันแปลกๆนะครับซึ่งเมื่อเราดูครับ อันแรกนะครับ我觉得很奇怪哎我觉得很奇怪ฉันรู้สึกแปลกมาก觉得รู้สึกว่า很มากครับ奇怪我觉得很奇怪ฉันรู้สึกแปลกมากมันมีคำหนึ่งที่จะบอกว่า怪怪的เพราะเรากับเบิ้ลสองครั้งแต่ข้างหลังต้องใส่คำว่า的ไอ้怪怪怪怪的มันแปลกๆครับซึ่งเบิ้ล怪สองครั้งแปลก怪怪แปลกๆแล้วใส่คำว่า的ไอ้怪怪的我觉得怪怪的哈我觉得怪怪的ฉันรู้สึก มันแปลกๆอะเนาะผมอยากชวนพวกเราดูคำนี้ครับ觉得不对พวกเราดูครับ不对不对แปลว่าไม่ถูกใช่ไหม我觉得不对ฉันรู้สึกไม่ถูกซึ่งพวกเราดูครับฉันรู้สึกไม่ถูกสามารถสื่อได้ไหมเอ๊ะมันรู้สึกทำแม่งทำแม่ง觉得不对รู้สึกไม่ถูกเลยรู้สึก มันยังไงยังไงชอบกลแหละอย่างนี้ก็ได้นะครับต่อมาคำต่อมาคำนี้怪ตัวนี้แหละครับอีกหนึ่งความหมายคือหมายถึงการโทษครับว่าโทษใครครับเป็นความผิดของใคร你不能怪他哎你不能怪他คุณโทษเขาไม่ได้ครับซึ่ง怪หมายถึงการโทษคุณจะไปโทษเขาไม่ได้你不能怪他怪หมายถึงการโทษใช่ไหมครับเพราะเราดู ผมเสริมคำนี้ไปด้วยครับ不是他的错是吧哎不是他的错不是ไม่ใช่他的错ซึ่งพอเราครับคลิปก่อนผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปนะ错แปลว่าความผิดก็ได้นะครับหรือแปลว่าผิดเฉยๆ不是他的错哈不能怪他不是他的错โทษเขาไม่ได้ครับไม่ใช่ความผิดของเขาเพราะเราไหนๆก็ไหนๆแล้วเสริมเพิ่มไปเลยครับมันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า只能怪自己是吧โทษตัวเองแล้วกันเพราะเรา只能ทำได้เพียงครับ只能怪自己只能怪自己只能ทำได้เพียงแค่ครับ怪ที่แปลว่าโทษตัวนี้แหละและ自己หมายถึงตัวเราเองนั่นแหละเพราะเราคลิปนี้สั้นๆเลยผมฝากไว้เรื่องนี้คำว่า怪是吧这个怪ลองไปใช้ดูหลักๆมี2วิธีการใช้ครับแบบนี้ แล้วลองฝึกเพราะเราจะต้องอะไรครับ提高自己哎提高自己ยกระดับตัวเองแล้วทุกคน加油สู้กันต่อไปครับเจอกันต่อในคลิปหน้าและอย่าลืมนะครับถ้าชอบฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้นะครับคลิปหน้าพบกันครับ